ดวงตกการเงินมีปัญหาชีวิตเหมือนเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ทุกทีไป คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า วิธีแก้ทางพฤติกรรมก็คือ ให้คุณพิจารณาก่อนทุกครั้ง ตั้งสติให้ได้ และวางแผนควบคุมผังการเงินในชีวิตของคุณใหม่ทั้งหมด ไม่สร้างหนี้เพิ่ม แต่หาช่องทางหรือหนทางที่จะมีรายได้เข้ามาได้อีก แต่ในมุมด้านความเชื่อ คุณต้องเลิกพูดตัดพ้อหรือพูดคำแย่ๆกับสถานการณ์นี้ เช่น ไม่น่าโง่เลยที่ลงทุนไปแบบนั้น เสียใจจังทำอะไรก็ล้มไม่เป็นท่า เพราะหากคุณพูดแบบนี้ซ้ำๆ นั่นหมายถึงคุณกำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเองอยู่ เพื่อบอกในเรื่องของการเงินของคุณให้จิตใต้สำนึกได้ฟังและรับรู้ จงโปรแกรมคำพูดของตัวเองใหม่ทั้งหมดในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน จงเชื่อและศรัทธาและรู้ว่าเงินคือของกลางของโลก หากคนอื่นมีได้ เราก็มีได้และครอบครองได้เช่นกัน